Come and get it one more time. If you wanna lose your mind,
ご主 人様の。
come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. If you wanna lose your mind, come and get it.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคุณเลียว as ever นะ กับเกมอะไรครับเนี่ย คุณซื้อให้ผมเนี่ย
กูยังไม่รู้เลยนี่เฮียมันคือเกมอะไร
เอากลับชิบหายแล้วมึงชวนกูมาเล่นเพื่อ
เออน่ะเชื่อกูดิ
มาเรามาตั้งห้องกันเลยดีกว่า ได้ข่าวเกมนี้co-op ได้สินะ
อืมใช่
เอา normal พอแล้วกันเนาะเย็นยวนยวน
กูยังไม่รู้เลยว่าจอยยังไงเนี่ยซะ
กูกดสตาร์ทแล้ว
อ้าวเฮ้ย ไม่ศึกษาวิธีจอยก่อนเลยนะ
<laughs> เฮ้ย ก็มันอินไว้ได้ไม่เหรอ
แล้วก็เชิญมา password ล็อกปะล่ะ
ไม่ล็อก ซัด ซัด กดไม่ติด
เป็นไร เป็นไร
อ๋อเนี่ย โอ้โห มันต้องคลิกขวาเลยวะเฮ้ย
อ๋อถ้ามึงจะง่ายขนาดเนี้ยนะ toggle ready ไว้ก่อนเลยอันดับแรก
โอเคเนาะ ไปพร้อมแล้ว
ready ก่อนเลยเนี่ย
ก็กดดิไอ้ห่านี่
เอาละละละ บอกได้เลยนะครับว่าด่านเดียวนี้เล่นกันเป็นครึ่งชั่วโมง
เอาจริงดิเฮียกูเหนื่อยเนี่ย กูอัดคลิปเดียวพอแล้วกัน
เออเช็ดไปเหอะดีแล้ว
ถ้าเกิดหนุกจริงก็ค่อยเล่นแบบยาวๆแบบ ยังไงดี
อันนี้มันเล่นแก้ขัดเวลาไปก่อนเนี่ยสัตว์ด่านหนึ่งก็เพลินเลยอ่ะ
เช่นเวลาเน็ตหลุดใช่ปะ
เออ มึงก็เล่นไม่ได้เน็ตหลุดอ่ะ
<laughs> อะไรเนี่ย Day 1 อ่ะ D Daily Mania Descent Virus Create to Work out Small country is ที่กูปรับนี่คือกูอ่านไม่ออก
อย่าว่าอย่างกูอย่างนี้เลยนะกูไม่เห็น
กูเห็น กู waiting for player แล้วเนี่ย
เออ
continue
กดไปดีเยด
<laughs> ดูการหมุนตัวละคร
<laughs> เล่นอะไรของมึงเนี่ยแล้วทำไมต้องเป็นไฟสีแดงสีเขียวด้วยสัตว์
เดินโอ้โหเดิน ไม่รู้ และมันทำไงต่อ
มันก็ยิงไง
เอาด้านขวาเป็นของมึง ด้านซ้ายเป็นของกู
ซ้ายของกูไม่ใช่เหรอวะ
เอา แต่ในจอกูขวามึงอะ
อ๋อ อ๋อ มันเป็นอย่างนั้นเออช่างมันกู
ไปทางไหนต่อ วิ่งได้ปะเนี่ย
อยากเล่นสับ วิ่งรู้สึกว่าจะไม่ได้ได้แค่ได้แต่สปินอย่างเงี้ยนะเกรียนมาก
กดไงอะ
spacebar กูก็ไม่เข้าใจกันละ
ย้ำๆใช่ไหมย้ำๆย้ำย้ำ
ทีเดียวดิ มันเป็นแค่กิ้งแค่พุ่งออกไปอ่ะ
อ๋อทีเดียวที เฮียไม่ต่างเฮียอะไรเลยอ้าวโห
<laughs>
โอ้โห
อย่างเยอะอะ
มันไม่ใช่เรื่องเลย
โอ้แม่งอย่างเยอะอะ
ยากอะโอ้มันตกแล้วมันตกแล้วมันตกแล้ว
โอ้สัตว์สัตว์สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงเริ่มมาหัวกลวยเลยวะเนี่ย
<laughs> ดูผีดิดูผีดิ
โอ้โหวิ่งไกลกระเจิงเลยเจอเงี้ย
<laughs>
เล่นเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ไอสัตว์ปวดใจเลย
เฮ้ยกองมีกองตีกองก่อน แต่เบบาร์ย้ำๆหนีเว้ย
ว่า มึงหนีหนีเอาเงินเถอะ
เฮ้ยหมา
รู้สึกว่าเกมนี้จะแยกกันไม่ได้รู้สึกว่าจะแยกกันไม่ได้เนี่ย
หลบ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  เพราะอะไรอะ
แยกกันปุ๊บแม่
จอมันกินกันเหรอ
งติด
อ๋อ
นะรู้สึกว่าติดปะล่ะ
ไม่นะไหนลองดิ เออว่ะติด
นั่นใช่เลย
<laughs> ไอสัตว์
ใช่เลย
เดี๋ยวนะเดฟมึงไปทำเกมมาใหม่ได้นะ มังคุยแล้วล่ะ
ต้อง ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยว่ะ
headshot headshot แบงไหนอะมันเอ้ยกล่องยางมันยังเรียกเก็บเลย
เฮียเลือดกูนี่แม่งน่าสงสารมาก
ไอสัตว์ แล้วมันก็พุ่งไปเก็บเลยวะ
เฮ้ย ไว้ ยิงแม่ง
ไปทางไหนต่ออะ
ขนาดขนาด reload แล้วมึงยังมีคุณสมบัติในการกิ้งได้
อันนี้ไงป้ายบอกอยู่ทางนี้ เราไปไงอ๋อ
อ่ะ
กูตีนกูใช่ไหม
จะเลื่อนก็เลื่อนเลยนะ
โอ้โหดูท่าจะงานเข้าอ่ะ อย่าหนีไปทางตันเว้ย
เฮ้ยเฮียด้านหลังมาว่ะ
เยี่ยมเดี๋ยวโอ้มาโอ้โห หลัง
ต้องมีการยิงหมาเกิดขึ้นบอกไว้เลย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หลบหลบหลบกูหลบ
ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน เฮ้
โดนแต่ละทีนี่แทบจะหลุดจอเลยเฮีย
ปวดใจเลยสักคนละโอ้
โอ้มึงเริ่มมาแบบว่าไม่คิดชีวิตเลยเหี้ยปล่อยมาซะรัวเลย
<laughs>
เฮ้ยกล่องกูขอ
เออเอาไปเถอะเล่นคนเดียวมันลำบากกว่านี้อีกกูจะบอกเลยอะ แบบ เฮ้ยชิ
โอ้ยโอ้ยเฮีย
อ๋อคลิกขวาที่คลิกขวาขว้างระเบิดเหรอวะเนี่ยกูเพิ่งรู้
เปิดไฟฉายเปิดไฟฉายกด F
เฮียกูแบบปิ๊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 บ <laughs>
สัญญาณ SOS ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูอยู่นี่
เฮ้ย shop ว่ากด E แม่งเลย
เฮ้ย มีช็อปด้วยเหรอ
เออ
กด E
ตังค์นี่ใช้ด้วยร่วมกันไหมเนี่ยไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวนะ
กูร้องไห้นะสัตว์ กูเอาคลิปก่อนเลยบวกคลิปก่อนเลยสัตว์จะได้ยิงเยอะอ้าวโอ้โหตังค์ใช้เยอะมาก อ่ะวับอย่างละหนึ่ง
กูลูกซองเดี๋ยวบอกวะ
เอ้ยโอ้โหเข็มฉีดยาแพงมาก
มึงเล่นกลไหมนะเดี๋ยวกูเล่นลูกซองเอง
ลูกซองนี่ยิงลำบากอยู่นะ
ไม่เป็นไร กูเอามาก่อน กระสุนมึงน้อยว่ะไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้ว
ปี๊บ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 ก็ถึงได้บอกให้ใช้กลนี่แหละดีสุดแล้ว
มึงจะไปบ่งก็บอกกูด้วยดิ
เดี๋ยวกูยิงอยู่เนี่ย <laughs> เป่าหน้าอย่างนี้นะ
มา
โอ้รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยจะออกว่านะเวลาเราเจอผีต้องยืนอยู่กับที่แล้วก็ลุมยิงแม่งว่ามันน่าจะผ่านง่ายแล้วล่ะ
ยิงยังไงวะ
โอ้ลูกซองใจเย็นเอาไว้มันมาเป็นแถวเยอะๆว่ามันน่าจะหารตังกันนะ
มา
เปิดไฟฉายด้วย
ไม่เปิดไฟฉายนี่มองไม่เห็นเลย
<laughs> ถึงมันจะเป็นเกมคล้ายๆแบบโมบ้าก็เถอะ จะบอกว่าเพลงนี้นี่ผีต้องมาเยอะแน่ๆ
เหรอ
คนละหลังอะคนละฝั่งโอ้โห
โอ้ เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
คลิกขวาคลิกขวา
จอจอจอ
คลิกขวาคลิกขวาปาระเบิดคลิกขวาปาระเบิด ปาระเบิดมาทางเพื่อน
กองเอาไปเลย
ก็จะ ไม่เลือดเพิ่มเลือดนี่มันเพิ่มลงกูปะวะ ไม่
ไม่เพิ่มทั้งคู่เพิ่มคนเดียว ยิงแล้วถอยเอายิงแล้วถอย
เล่นน้ำเก็บไปนะ มันไม่มีแบบ โอ้โหให้กูได้รีโหลดเยอะ
มึงก็ตีกูใช่ไหมเนี่ย
เอามาอีกแกเฮียคุยอะไรเนี่ย ไม่ reload แล้วสัตว์อยากมีอะไรว่ามา
ล้างล้างล้าง
ดีนะอัพคลิปมาก่อนไอสัตว์แม่ง ลื่นเลยทีเดียว ล้าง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 
แมวโอ้ยค้าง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  กูยิงไข่วะเมื่อกี้
สารคนกำลัง สงสารกูคนกำลัง reload เธอนะ
สัตว์มึงเล่นเหี้ยเลย
<laughs>
เล่น บ้าง
You spin my head เนี่ยอุ้ย
เอานั่นไงโดน
โดนหมาแดกเลยสัตว์
เลื่อนไปรถเฉยเลยเหี้ย
ดีแล้วเฮีย
โดนแต่ละทีนี้แม่งแทบจะหลุดจอ
แดก stamina หมดหลอดด้วยนะประเด็น
ไม่เป็นไรมันวิ่งไม่ได้อยู่แล้ว
อุ้ย
อ๋อมึงเดินเข้าไปยึกทำไมเนี่ย
สองนี่น่าลำบากใจอยู่นะ
ใช่อุ้ย ตกใจนึกว่าไม่มีแล้ว หมดแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห มึงดูแถเหี้ยแถไปไกลเลยอย่าโดดที เดี๋ยวมึงทำ เอาหลุดกำกูคาดเลย ไอ้เหี้ยกลับมาอีกครั้งไอ้สัตว์ไอ้เลียวแม่งเครื่องดับใช่ไหม
ไป เออเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มึงยิงก่อนโอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหมาสองตัวตอน reload ด้วยนะ
ชิวชิว
ให้โอกาสกูบ้าง ให้โอกาสแล้วกู reload บ้างนะ
วัช
เฮ้ย
ไม่เห็นเหรอ
หมา
ชิบ
จะมึงเป็นเรดาร์ใช่ไหม
ชิบ
มาแล้วเสียงอย่างนี้
ข้างหลังใช่ไหม
ข้างหน้าข้างหลังไอ้ทีเดียว
มาด้านหลังไอ้สัตว์
เยอะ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 
แต่โดนแดกเลี้ยววิ่งโดนหนีก็ได้ เอาชิบหายละติด
ปัญหามันคือติดไม่ใช่อะไร มันเลยทำให้กูถอยแล้วติดแล้วกูเลยโดนตก
โอ้เลือดเลียว
ประสบปัญหาทุกคน มันจบปัญหากันทุกคน
สาหัสเลยหลังเลียว
เฮ้ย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 
โดนนี้โดนนี้ ทำไมมึงโดดบักอย่างนั้นวะ
กูก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมใกล้จะตายแล้ว ไม่
นู่นกอง
เดี๋ยวนะ กูมีความรู้สึกว่ากูบั๊กแบบเกรียนมาก กูกระโดดแล้วติดผี <laughs> สัตว์ งงเลยเนี่ยกระโดดติดผีเนี่ย อ้าว
<laughs> เดินผ่านมันไปเลยเหรอ
เกิน
มึงเปิดไฟฉายหน่อยดิวะมองไม่เห็น ไม่มีอะไรเนาะจังหวะนี้
เลือดกูนี่น่าสงสารมากอัปปีจังไรพี่วันชัยเย
เฮ้ยหมา
โอ้
อะไรนะ
คน
ใช่ อ๋อ รู้สึกจำไม่ผิดอยู่กับ อะไรนะ มันอยู่ตรงโต๊ะสนุกนะก็ตามน้องเก้งก็ตามไปนี่ไปตามแมวตัวไป น่าจะ เฮ้ยมันตัวอะไร
อุ้ย
มองไม่เห็นเหรอ เฮ้ย
เปล่ากินอยู่กินไม่ได้
กองมันมีสีขาโอ้โหสามตีนเดินมา
กล่อง ไม่ ไปแล้ว
กอง
เอาติด กำลังรีโหลดอยู่ใจเย็น
กล่องมันมีสี่เหลี่ยม สามตีนเดินมาเอาตีนเดียวนี่หว่า
สองทีมไม่ใช่เหรอ
เออว่าสองตีนใช่ใช่อันนี้สี่ตีนสี่ตีนเดินมา
สัตว์รีโหลดอยู่ ขอกล่องกันทีเดียวเลือดเต็มทั้งคู่ทีนี้
ขอคนละกล่อง อุ้ยช็อป
อุ้ยช็อปอย่าเพิ่งช็อปอย่าเพิ่งช็อป
โดนตีเลย
อ่ะ
โอ้ยแถวนี้เลย
โดนได้ไงเนี่ย สัตว์กู ไม่เดี๋ยวค่อยซื้อไว้ในช็อปอ่ะ
ซื้อได้ยังอะไรงานเนี้ย
ซื้อเถอะ
ได้ละเคลียร์ละเคลียร์
อืม
อัพทีเดียวตังค์หมด เหนื่อยใจ
เอาคลิปนั่นแหละ
เฮ้ยเออลืมไปอัปเกรดระเบิดด้วย
damage อะนะ
ไม่อัพให้มันจุได้เยอะๆ
พอ
โอเคเรียบร้อย อีกทีหนึ่ง50,000อัพอีกทีก็50,000เลย
แต่ว่าตังกูนี่ไม่เหลือแล้ว เหลืออยู่ 20,000
ลืมซื้อกระสุน
โอ้ยเชี่ยแล้ว19,000
หมดตังค์
เดี๋ยวเราขอเวลาแป๊บนึง
วิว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 
เออตรงนี้
ยิงดิ
เอาแต่อ๋อ กูก็
มันต้องระเบิดเอาไม่ใช่ มันเป็นสี
เอ้ยรถคนละคันเลย
รอกูด้วย
รถน่าจะ รถแม่งคนละคันเลยกูขอคันเนี้ย
เอาให้ขับรถเหรอเอา
อ้าว เอาเหี้ยแล้วไปคันเดียวกันได้ด้วย
เอาเดี๋ยวยิงเองเดี๋ยวยิงเอง
เต็มที่เลยสัตว์
ไหนไม่เห็นมีสัก <gasps> บานเลยขับชนมันดิ
ไม่เว้ยชนไม่เป็นไร เอาใจเหยียบหินไอสัตว์เอา ขับวนให้ยิงเลยเนี่ย จะได้เอาตังค์
อืม
ชนแม่งมาละลงรั้ว
เรียบร้อยหมดไป
สักครั้งเดินไปเจอไม่เอานะ
นี่ไง respawn มาเลยนะโคตรหน้าด้านน่ะ
ยังเยอะ จะถอยหลังนะจะเหยียบแม่งถอยหลังถอยหลังเหยียบแม่ง
รถจะเป็นไรไหมเนี่ย
เป็น
แล้วมึงจะทำมาโอ้คำนี้ให้กูขับตลอดทางเถอะวะจริงๆ
สัตว์ เยอะเยอะมาก
ตัง 80,000 สบายเลย
เอ
<laughs> ป้ายยังชนไม่ล้มเลยเหี้ยได้เวลาลงแล้วไอ้สัตว์
เอาติด ไอ้เหี้ย เดี๋ยวดิต้องมีการ
บั๊ก
ลงก็ได้ โอเค
ทางนี้ มึงจะเอาเลือดเหรอ
เอาเลือดเนี่ยเฮียคนละกล่องเหรอเลือดเต็มอยู่
เต็มแล้วเลือดกูเต็ม โอ้โหทีนี้อัพปืนชุดใหญ่ครับ
กูมีร้านปืนตรงนี้ด้วย
อัพ damage กับที่บรรจุกระสุนให้มันได้เยอะๆ เยี่ยม บรรจุได้กี่นัดแล้ววะเนี่ย24 โอ้ย ปวดตับ
มันสูงสุด28ไอ้เหี้ยกูเกรียนแบบมันเหมือน M16 พ่อม28นัดไอ้สัตว์
<laughs> ไปลุยต่อ
เดี๋ยว reload ก่อน
เอามึงหายไปไหนวะ อ๋อ ติดหิน
26นัดแล้ว
เปิดกุญแจ เปิดกุญแจ
รู้ใช่ไหมว่าต้องวิ่งกลับรถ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 
โอ้โห ไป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 
เอาเชี่ยแล้วมึงติดเชี่ยเลยเนี่ย
รอกูด้วย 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 <laughs> รู้งานนี่รู้งาน
ยิงแม่งยิงแม่ง
โอเค ลง
อ่ะลงเอาให้ผิด
ลง
โอ้โหเชี่ยรถเหยียบ
เอาเลือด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 เก็บเลือด
โอ้โหรถเหยียบกู
โอ้โห จีจีไว้ยังไม่มีกล่องแล้ว
มึงอ๋อค่อยๆ regen ค่อยๆ regen ได้อยู่ได้อยู่ ได้นะ รถเหยียบตีนแค่นี้นี่มึงเกือบโอ้โหมึง regen ให้กูแค่เนี้ย
มันรีเจนวะ
อันนี้มันรถเหยียบตีนไม่ได้ผีตบไอ้สัตว์
ของกูรถเหยียบกันมึงดูเลือดกูดิ
โอ้มึง regen ได้น่าสงสารมากเลยอ่ะ โหด้านในมีกล่องพยาบาล
แล้วมึงดูคูณดิเหี้ยคูณนี่หายเกลี้ยงเลยเหี้ย <laughs> รู้งาน
ด้านในด้านในมีกล่องด้านในมีกล่องเช้าด้านใน
ไปไปไป ไหน เอา
อ้าว
เอา เฮ้ยอย่าเหยียบกู
<laughs> ถอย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 
มันไปทางไหนอะ ด้านในมีกล่องเหรอ มีกล่องอะไรอะ ไม่มีอะไรเลย
ไอสัตว์หมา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 
เออเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
หูจะหูจะอะ
แอะไอเรียวตาย
ลงมาได้ลงมานี่เท่ากับตายกันเลยทีเดียวแล้วกูจะเกิดยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้ จอเดียวแป๊บ
จอยเดียวแป๊บสบายไหมล่ะมึง ทำไมท่าตายกูมันเป็นอย่างนั้นวะไอ้สัตว์
บอกแล้วท่าตายแม่งเหี้ย
<laughs>
เอ้ามึงจะเกิดยังไงงานเนี้ยเอ้า กูก็ตกใจนี่มึงนี่หว่า แล้วมึงเดินติดบั๊กอย่างนั้นวะ
ดูท่าตายซะก่อนไอ้สัตว์คลาสสิกปะล่ะ เอาไอ้เหี้ยแล้วดันได้ด้วยนะ เอาเหี้ยแล้วกูจะเกิดไงวะเนี่ย
นั่นดิประเด็น
เสียงเดินเตะถังนี่เราใจมาก
เฮ้ ยเฮ้ย โอ้ผิดทางผิดทาง
อ๋อติด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนูใจเย็นใจเย็น ให้พี่หนีก่อน มันวิ่งเร็วกันจังวะ
นั่นแหละ เร็วมาก โอ้ยวิ่ง ยิงชนถังอีก
เฮ้ยถังระเบิด <laughs> ถังระเบิด
ตูม
โอ้
อย่างเยอะไอ้เหี้ย
วิ่งชนแม่ง
โหแล้วเจอเพลงอย่างนี้แม่งอย่างเยอะ ถังไม่ระเบิดด้วยนะ
ระเบิดระเบิดระเบิดอยู่ระเบิดอยู่พอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะโอ้โห
โคตรเยอะ อย่างเยอะไอ้เหี้ย
โอ้ย
โคตรเยอะ
โอ้ยอย่าฆ่ากูเลย
เยอะๆไปไหนเนี่ย เอาแม็กหมดอีกเอา
เอาแม็กหมด เดินหนีเลย
โอ้โหยังเยอะ เยี่ยมผีเตะถังไอ้สัส
ติด
โอ้ดูเลือดเดี๋ยว เลือดนี่น่าเศร้ามากเลย
กองกองกอง กองกองจ้ารักเราเท่าชีวัน
ใช่แล้ว
เอ้ยหล่อสัตว์
คือจะหมด
ทำไง
จะกด ATM ใช้ไม่ได้เฮียมันเลยเป็นสีเขียว
ขึ้นขึ้นขึ้น
มันจะสมจริงนะ
เอ้า ต้องให้กูเปิดทุกอันใช่ไหม
ไม่เว้ยเฮียมึงเดินตามรางรถไฟไปเรื่อยๆ
ได้ นั่นไงรู้เลยไหมล่ะตามรางเนี่ย
เอ้ยหรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่า
อย่าฮะใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นกลุ่มนั้นน่ะกลุ่มนั้นน่ะกลุ่มรปชใจเย็นเลยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ชิวครับชิวชิว
คิวดิสัตว์เล่นจอเดียวอะ
<laughs> ทางไหนอ่ะ
แล้วกูจะเกิดยังไงวะเนี่ย
เออประเด็น มีคำแนะนำไหม
ต้องตายเหรอ ง่ายไปนะตายอะ
ปีตัดมุม checkpoint
แล้วถ้าตายก็เกิด checkpoint ไง
สงสัยจะไม่ใช่ทางนี้ว่ะ สงสัยต้องขึ้นบนละ เอ้ยกล่องกล่องโอ้โหกล่องข้างๆก็มี
ไม่ใช่ มึงต้องไปหาทางไปเอาใช่ไหม
ยังไม่ได้เดินทางนี้เลยเดินเปลี่ยวซะหน่อย ทางนี้ก็เข้าได้มั้งเนี่ย บันไดบันได อะไรวะ อะไรอะ
มันคือกล่องเงินนั่นเองเอาเฮียแล้วกูไม่ได้ด้วยนะ
ตัง โอ้โห ไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลย bye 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 กูเก็บตังค์แล้วกูวิ่ง
โอ้ยมันยิงขึ้นได้ที่ไหนแล้ว
เอา ไม่สมจริงเลย
ทำใจเฮียเกมนี้ นี่แหละดรอปเลือดให้ด้วย มันเคืองมึงนั้นไหนเฮียมันเลยเตะกล่องใส่หน้ามึงอะ
<laughs> แล้วทางนี้เป็นไงอะ ปิด
ตัน
สัตว์ลงก็ได้
ถ้ายิงถังระเบิดระเบิดขึ้นมาทำไงเนี่ยตายปะ
อ้าวไอ้เชี่ยผิด
มันเป็นกำแพงกั้นไอ้สัตว์
ทางไหนวะ กูว่าต้องไปทางรถไฟแล้วแหละ
อย่างที่เข้าใจนะฮะ
แล้วทำไมกูต้องมาลุยเดี่ยวด้วยเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้สินะรู้สึกว่ากูกระโดดทีไรแม่งติดหัวผีทุกที กูเลยเครียดแป๊บ
โอเคสรุปกูต้องเข้าทางนี้นะฮะแล้วกูก็ต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช
ไม่ใช่
่ กลับไปทางรถไฟเหมือนเดิมก่อน
แล้วมาทางนี้มันเดินขึ้นไม่ได้วะเนี่ย
น่ามึงกลับไปทางรถไฟเหมือนเดิมก่อน
โอเคได้
แล้วมึงเดินตามทางซ้ายไปเรื่อยๆน่ะทางขึ้นข้างบนน่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ
ระเบิดระเบิดระเบิด
กดไงวะ
คลิกขวาแล้วมึงปาไปไหนแล้วนั่น
Checkpoint เอ้าเลี้ยวเกินไหนเนี่ย
เฮ้ยเกิดตรงนี้เลยอ่ะโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โหควันออกจากควันด่วน
เออเอิ่ม
เฮ้ยเพลง อยู่ไหนวะ
ไม่รู้โอ้โหเอาไปก่อนเลยระเบิดลูก ที่กูเน้นไฟเรทเลยเนี่ย
ทางไหนต่อทางไหนต่ออ่ะไม่ใช่ทางนั้นแหละ ร่วมกันเราอยู่แยกกันคือตายครับพี่บอกไว้เลย
มึงตายชัวร์มึงติดแมปไปไหนได้อะ อ้าว
ยิงซะระเบิดเลย ไงต่ออ่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ก่อน
ไอ้กล่องเสื้อกล่อง กูเลยอยากจะได้
โอ้โหเป็นเรื่องว่ะเลี้ยวเป็นเรื่อง ทางนี้ก็มา
โอ้ยเยอะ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  ไปเนี่ยเป้า
ไม่เป็นไรด้วยเว้ย ช่วยยิงตรงนี้ก่อนโอเค ลงมาทางนี้ก่อนลงมาทางนี้ก่อนเหมือนกูเจออะไรแปลก
ใจเย็นพุ่งก่อน
ๆนั่นไงเจอซอมบี้
จะมาเก็บตังค์ใช่ไหม
เออจะมาเก็บตังค์อะไรประมาณนี้
ไอ้เหี้ยมาหากู reload อยู่ไอ้เหี้ย
ตรงนี้เข้าได้ป่ะเนี่ย เข้าไม่ได้
ถ้ามึงเข้าได้นี่ก็เป็นวอซีหาของได้เลยใช่ปะอ๋อสัตว์ผีไปที่ไรเนี่ย โอ้
ไป โอ้โหมาเยอะว่ะ
อุ้ยค้างไอ้
โอ้โหมึงจะโดดเข้าไปหาทำไมนะ
เดี๋ยว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตายตายตาย กล่องกล่อง
ไม่คิดว่ามันจะมาเยอะขนาดนี้จะกระโดดเข้าไปว่ายิงหลังไปไหน
ไปต่อไปต่อ ต่อไง ข้างในนี่ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้ยเสร็จแล้วเข้ามาทำไมเนี่ย
ลงมาข้างล่างหน่อย มันจะมีของให้เก็บอะไรประมาณนี้ ข้างในนั้นมีอะไรเปล่าไม่มีเนาะ
มาเป็นเพลงเลยนะรู้สึก
<laughs> หมาก็มาก่อนเลย
หมา
หมาเด็กก็ตามด้วยซอมบี้วิ่งเร็วไปเหี้ย ระวังระวัง กูเนี่ยแหละจะโดนไอ้เหี้ย
จะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย
ไปเลยต่อเดี๋ยวนะกูว่ากูขึ้นบนก่อนดีกว่าขึ้นบนยังเช็คไม่หมดเลย
อยากได้เลือดอยากได้เลือดกูร้อนเลือดกูล้นเลือดครับกูอยากได้เลือดกูอยากได้เลือดแป๊บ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 เลือดเลือดเลือด ติด
มีด้วยเหรอ
อ้าว นี่ไง
มึงคิดว่ามึงหล่อมากเลยใช่ไหม ทางนี้มันก็ไปได้หรือไงวะ ไปไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ดิ
โอเคจะได้กลับ ได้ return หนึ่งกัน <laughs> ไ
อ้าว
อ้เช่นนี้เล่นเนาะ
กูยิงถังนี่อ้าวทำไมมึงวิ่งเร็วกว่ากูเนี่ยกูยังงงอยู่เลยเนี่ย
ก็มึงเดินติดบั๊กไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่เข้าใจมันเป็นอะไร
ลงมาล่างลงมาล่างนั่นไงเป็นเรื่องเงี้ย จะยิงถัง
โต้ม
ยิงให้แตกเลยดีกว่ากูกลัวแม่งระเบิดหนักแน่ ไม่มีอะไรแล้วเราเข้ามาทำไมเนี่ย
เข้ามาสำรวจพื้นที่ว่ามีซอมบี้หรือเปล่า
ข้างบนข้างบน
ว่าไม่ใช่ข้างบนอ่ะ ไอ้รางรถไฟนี่
ไม่มีอะไรให้โดเลย
ไอ้รางรถไฟนี่แหละ
สักพักปืนปูน
ตายเหี้ยจบปะเลิกนอน
ใช่ ข้างล่างนี้มีอะไรเปล่าเนี่ย
นอนสถานระเบิด
เฮ้ยกองกองกอง
ก่อนวะ
ข้างล่างข้างล่างอ้าว
เออโด
ไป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 
ตังมี60,000จะซื้อจะทำอะไรได้
ตังมีเป็นแสนเลยอะแชร์ได้ป่าวะ
มันจะแนวไปแล้ว
เฮ้ยกอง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 เฮ้ยฉากนี้มันคุ้นว่ะ
เฮ้ยกล้องโน่ นั่นแหละเพียงที่มึงเข้าใจอ้าว
กองกองกองฝั่งนู้นก็มี
เอาเฮียเลือดเต็มตอนไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมันเกิดต่อหน้ากูเลย
โอ้โห นี่กูโดดเข้ามาหาที่ตายชัดๆเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโดดไหวไหมมาไหวไหม
มึงลงมาข้างล่างดิเฮียอย่าไปข้างบน
โอเค
โดดนี้ก่อนไม
เอามึงไปติดกำแพงทำไมอะ
่
เออ <laughs> ระเบิดโดนไอเลียว
ฮะ ฮะ แค่นี้มึงต้องเคืองยิงระเบิดอัดกูด้วยเหรอ
ตรงนี้เปิดได้ป่าวะ เห็นมันเป็นแดงๆเปิดไม่น่าได้
ไม่รู้ครับไหน โอ้โหกูเสียดายชีวิตด้วยเนี่ย
เออ mission complete
อ้าว
ไอเลียวไม่ผ่านอยู่คนเดียว
ไอสัตว์นี่ มึงต้องการกับสังคม
ก็นะ นี่คือการ Review Gameplay Dead อะไรวะ Dead Horde เนาะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แบบงงๆ
โอเค
แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะ สวัสดีครับ